ครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official ครับผม มาฮอดจอดถึงแล้วครับหม่องนอนวันนี้ สถานที่พักแรมคืนนี้ กานต์ชัยก็มาถึงแล้วนะครับ รถบัสก็มาถึงเป็นบางคันแล้วนะครับผม โอ้ สะดวกสบายครับ โอ้ ต่อพัดลมขึ้นรถแล้วแนวนี่ อีก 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 พอ บ่ บ่ นอนเฮือนเพิ่นมันนอนบ่ม่วนแหม อีหลี มันตื่นสวยบ่ได้เนาะ สวัสดีคุณมาดามดวงนะครับ มียุงไหมนี่
นี่
ฮะ มาดามดวงมณี ศรีสมุทร ชื่อจริงอะ มาดาม
โอ้ แต่ว่าศรีสมุทร แต่ว่าผีเสื้อสมุทร
<laughs> วัดอยู่ไสวัดบัดนี้ มีสัญญาณบ่นี่ สัญญาณไหม ยังเกาะ เออ เขาคือประดับประดาคักแท้ ตามหมู่บ้าน ฮะ วันนี้ดีใจกับลูกสาวด้วยครับ หนึ่งมาแรง แล้วก็วันที่ 24 มาลัยแสนกว่าแล้วครับ
เอาอีกแล้ว
กานต์ชัยไลฟ์สดพลังเงียบ
เอาอีกแล้ว
แสนกว่าแล้วครับ
ว่า 500 มาจ่ายก่อนสักไป
ค่าหยัง
เอาไปหมุนกันไป
โอ้โห ให้มันฮอดก่อน
ฮอดกูแล้วมา
โอ้ นอนสบายเลย ระวังลำโพงตกใส่เจ้าเด้ เจ้าคือบ่ซื้อมุ้งจักอัน
บ่ทันได้ซื้อเลยพี่
ยามใดสิซื้อ
มีวันสิอยากซื้อ
ให้ยุงหามไปถิ่มก่อนบ่ ป๊าด หนุ่ยมานี่นอนแล้วไหม พ่อใหญ่แหลมก็จะไปเบิ่งมวยแล้วเนาะ
ไปแล้ว ไปกินข้าว
พ่อใหญ่แหลมก็จะไปเบิ่งมวยแล้วเนาะ
โอ้ย เราไป เอฟซีเราหลาย
บ่
ฝรั่งเรา
โอ้
ผู้ใหญ่บ้านเอฟซีอุ๋งอิ๋งเนาะ
ฮะ
ผู้ใหญ่บ้านเอฟซีอุ๋งอิ๋ง ผอ.เอฟซีอุ๋งอิ๋งเนาะ เอฟซีพ่อแหลม เอฟซีสาวน้อย เขาเลยพาไป
มื้ออื่นเช้าสิไปถ่ายน้ำมันเครื่องแต่เช้าพี่น้อง ฮัลโหล ฮัลโหล ว่าจั่งใดครับ ถ่ายคลิปอยู่ ว่าจั่งใดน้อ ฮะ อันนั้นรถไผน่ะตุ้ย ฮะ เพิ่งมาฮอดคันแรกบ่น่ะ โอ้ บ้านนี่คือสิใส่กันนัวเนียแหล้วเนาะ บ้านเสี่ยหนุ่ยนี่แหม
เรื่องกันอยู่
ว้าย
กำลังเซิ่งกัน
ท่าใดแน่
โอ้ยกูแนว
ครูตอง หืมเตตัว หืมหืมหืมตัว
เออเออ
ครูตอง ครูตอง
กำลังเข้าขัน
โอ้ย นุ่งส่งก่อน
โอ้ยนุ่งแก่
ป้า
บ้าดิ
แม่บัดนี้ ป้าดกินคือออกมาฮอดพี่วะ
บ่ล้างเนาะ
กินปลาหมึก
มาฮอดกันดึกกันเลย
โอ้ย เมื่อยเด้อกู พอเปลี่ยนใหม่ได้แล้ว เอา นอนหลับฝันดี
จ้า คือกันค่ะ
เพิ่งมาฮอด ไปบ้านโลโก้มา เออ เปิดอันกว้างเลยเด้อ ยุงเข้ากัดข่อยเด้อ ดับเครื่องแล้วไป
ยังครับ พอดับเลยป่ะ
ดับเลย ปิดประตูแหน่ ยุงสิหามข่อย โอ้ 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 ข่อยสิ เดี๋ยวข่อยสิดับเอง ข่อยสิเอามุ้งครอบอยู่
แม่น
เออ เออ กุญแจอยู่ไสบัดนี้
แจอยู่กับพ่อหรืออยู่กับรถ อยู่กับพ่อวะ
อยู่
อยู่กับพ่อ
บ่มี
ถ้าบ่อยู่กับพ่อก็อยู่ในกางเกงผมนี่ล่ะ
แน่ อยู่นำเจ้าซั่น มันห้องเนี่ยจังนั้นมันดับเด้อน่ะ ไปโบกข้างข่อยน่ะ เออ นั่นละ สถานที่วันนี้นะครับ สุดยอด สุดยอดครับ
แล้วพ่อว่าเอาอันไม้แขวนผ้าลงบ้านหมดเลย
แม่น นอนตรงไหนนอนได้เลยจ้า เพิ่งมาถึงเหรอจ๊ะ
จ้า
ไกลไหม
ไกลมาก
กี่ชั่วโมงอะ
ตั้งแต่ 9 โมงอะพ่อ ตอนนี้
เนาะ วันนี้พักผ่อนตามอัธยาศัยครับ น้อยๆ มาฮอดจักโมง มาถึงกี่โมงล่ะ มาถึงกี่โมง
ประมาณ 6 โมง
โอ้ ป๊าด กับข้าวเฮ็ดให้ไผกินนี่ พู้นน่ะ ทีมงานเรากำลังเดินทางมากินข้าวพอดีครับพี่น้อง พู้นน่ะ มีฮอดข้าวจ้าวอ่ะ สุดยอดเลย
ไปบ้านลูกชายมาเหรอ
เออ
แล้วเขามาด้วยไหมนี่
ไม่ เขาพรุ่งนี้เที่ยงๆ เขาถึงจะมา เขาให้นอนพู้นน่ะ เขาบ่นอน
คือบ่นอน
บ่ ข้อยนอนในรถแหม นอนบ่หลับเด้อ สิบอกให้
<laughs> นอนเฮียนคนอื่น
เออ สู้นอนสิบ่ได้ โอ้ ที่พักดีดีเนาะ พ่อใหญ่ไปไสอะ
ไปเบิ่งมวย
<laughs> สุดยอดเลยพี่แหลม พี่แหลม ป๊าด ได้ตัวรถเด้อบัดนี้ แล่นอยู่หมดมื้อ มื้อสิไปถ่ายน้ำมันเครื่อง เกินมา 1,000 โลแล้ว เดี๋ยวพารวยไปถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับพรุ่งนี้ เกินมา 1,000 โลละ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพักผ่อนนะครับ แจ๋วเลยที่พักอะ พัดลมก็มี อ่ะ พ้อกันคลิปหน้า พ้อกันมื้ออื่นเช้าครับ สวัสดีครับผม